بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านครับ ร่มมิได้มีไว้เพื่อยับยั้งฝนแต่ร่มมีไว้เพื่อให้คุณเดินท่ามกลางสายฝนโดยไม่เปียก พี่น้องครับฟังคำนี้แล้วนึกถึงอายะกุรอานบทหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้เราได้เข้าใจ ในเรื่องของภัยบาลาบททดสอบที่เกิดขึ้นกับเรากับการที่มีชีวิตอยู่ในโลกดุนยานี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในซูเราะห์อันกะบูตอายะที่2อายะที่3ครับโดยพระองค์ได้ทรงตรัสว่า อะฮะซิบันนัสอัยยุตรกูอัยยะกูลูอามันนาวะฮุมลายุฟตานูนโอ้มนุษย์พวกท่านคาดคิดหรือว่าเพียงเพื่อท่านศรัทธาอีหม่านกล่าวกะลิมะฮ์ชะฮาดาแล้วนั้นพวกท่านจะถูกปล่อยปละละเลยโดยไม่ได้บททดสอบไม่ได้โดนบททดสอบใดๆไม่ วะละกอดฟะตันนัลลซีนะมินกับลิฮิมฟะละ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทดสอบให้มีภัยบาลามีบททดสอบบุคคลอยู่ก่อนหน้าจากพวกท่านเพื่ออะไรฮะฟะละยะละมันนัลลอฮุลลซีนะซอดะกูเพื่อพระองค์จะทรงได้ประจักษ์ว่าใครกันเป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริงวะละยะละมันนันกาซิบีนและเพื่อที่ได้ประจักษ์ว่าใครกันเป็นผู้ที่มีการศรัทธาเทียมแค่นั้นเองพี่น้องครับนั่นพี่น้องครับความหมายของอายะห์นี้บอกกับเราครับว่าแน่นอนพี่น้องครับเรามีอีหม่านเรามีศรัทธาเปรียบเสมือนร่มเปรียบเสมือนร่มนะครับที่อยู่กับเรา ครับร่มที่มีอยู่นี้ไม่ได้ป้องกันไม่ได้หมายความว่ายับยั้งฝนคือไม่ได้หมายความว่าจะยับยั้งไม่ให้ภัยบาลาบททดสอบเกิดขึ้นกับเราไม่ใช่แบบนั้นพี่น้องครับแต่ร่มนะครับมีไว้เพื่อ ให้เรานั้นเดินท่ามกลางสายฝนโดยไม่เปียกก็คืออัลลอฮ์ให้เรานั้นมีอีหม่านมีศรัทธาซึ่งเปรียบเสมือนกับร่มนั้น เพื่อให้เรานั้นสามารถที่ใช้ชีวิตรอดปลอดภัยนะครับโดยมีอีหม่านมีศรัทธาเป็นร่มเกาะป้องกันให้สามารถที่จะเดินไปได้นะครับโดย ไม่ประสบกับความวิบัติโดยไม่ประสบกับความขาดทุนในชีวิตของเราเท่านั้นเองพี่น้องครับนั้นกลับมาดูในสถานการณ์ในปัจจุบันนี้พี่น้องครับ ภัยบาลาบททดสอบโดยเฉพาะพี่น้องหลายคนอยู่ที่บททดสอบอยู่กับเรื่องของน้ำในปัจจุบันนี้สังเกตเห็นไหมครับว่าน้ำบางครั้งเราเห็นน้ำครับหน้ามัสยิดน้ำท่วมนะครับนั่นไม่ได้หมายความว่ามุสลิมจะไม่มีบททดสอบไม่ใช่พี่น้องครับเป็นการเข้าใจแบบผิดๆแต่มุมินผู้ศรัทธาเมื่อศรัทธาแล้วนั้นเป็นเราเหมือนเรามีกรอบป้องกันตัวเราให้อยู่กับภัยบาลาได้ถ้าเป็นเหมือนคนก็เหมือนกับอยู่กับน้ำได้มีเรือเรือไม่ได้หมายความว่าจะไม่ให้น้ำท่วมไม่ใช่พี่น้องครับเรือมีไว้นั้นเพื่อให้เราอยู่กับน้ำได้ ร่มเช่นเดียวกันครับร่มไม่ได้หมายความว่าจะป้องกันไม่ให้ฝนตกไม่ใช่พี่น้องครับแต่ร่มมีไว้เพื่อให้เรานั้นเดินไปกลางฝนและไม่ให้เปียกเท่านั้นเองนั่นเรื่องนี้เป็นหลักที่มีความสำคัญให้เราได้เข้าใจพี่น้องครับว่าการอีหม่านการศรัทธานั้นให้คุณค่าให้ความดีงาม กับเราอย่างมากมายเลยการอีหม่านการศรัทธานี้เป็นเหมือนเสมอเป็นเปรียบเสมือนกับร่มดีๆนั่นเองพี่น้องครับที่จะทำให้เรานั้นเดินผ่าน ฟิตันความระส่ำระสายความปั่นป่วนบททดสอบต่างๆในโลกดุนยานี้ที่เป็นเรื่องจริงที่มันจะต้องมีครับที่จะต้องมีมุสลิมเพื่อศรัทธาแล้วแน่นอนจะต้องมีบททดสอบคนที่มีความดีมากที่สุดในโลกคน ที่มีความสุขมากที่โลกคือใครพี่น้องครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถัดมาคือเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ใช่ไหมครับถามว่าทำไม เมื่อไปกลับไปดูชีวิตของเขานั้นมีแต่บททดสอบใช่ไหมครับมีแต่เรื่องพยานอันตรายรายล้อมเขาหมดทั้งหมดเลยพี่น้องครับแต่บุคคลเหล่านั้นเขาสามารถที่จะอยู่กับปัญหากับอุปสรรคนั้นได้สามารถที่จะแปรเปลี่ยนอุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้ให้เป็นความดีงามให้เป็นเนียมะห์ความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะละกัดฟะตันนัลลซีนะมินกับลิฮิมแท้จริงแล้วนั้นเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้มีบททดสอบให้มีความยากลำบากเกิดขึ้นกับคนก่อนหน้านี้ท่านนบีเราท่านนบีมูซาท่านนบีอีซาพี่น้องครับบุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลที่ได้รับบททดสอบมากที่สุด อินนาชัดดันนาซิบะลาอันอัลอัมบิยะซุมัลอัมซัลวัลอัมซัล คนที่ได้รับบททดสอบมากที่สุดมีภัยบาลารุนแรงมากที่สุดนั้นคือใครครับ เหล่าบรรดานาบีเหล่าบรรดารอซูลต่างหากพี่น้องครับทั้งที่บุคคลเหล่านั้นเขาอีหม่านในระดับที่สูงส่งอีหม่านที่ไม่มีคำว่าพร่องแต่บททดสอบภัยบาลานั้นเกิดขึ้นกับเขาอยู่ตลอดเวลาพี่น้องครับแต่บุคคลเหล่านั้นเขาสามารถที่จะรับความดีสามารถที่จะแปรเปลี่ยนวิกฤตต่างๆให้กลายเป็นโอกาสกลายเป็นพลังแรงบันดาลใจให้เขาได้รับการพิสูจน์พี่น้องครับเขาได้รับการพิสูจน์นะครับอัลลอฮ์จะพิสูจน์เขาอัลลอฮ์จะได้ประจักษ์เขาครับว่าเขาเป็นคนจริงหรือคนเทียมเป็นคนเป็นทองแท้หรือทองเทียมพี่น้องครับนั้นพี่น้องครับอย่าลืมมาบททดสอบต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราเพื่ออัลลอฮ์ให้ความดีงามกับเราและเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับจะได้จำแนกครับว่าทองแท้กับทองเทียมนั้นเป็นอย่างไรเราเป็นทองแท้หรือทองเทียมเราเป็นมุมินผู้ศรัทธาที่แท้จริงหรือเป็นผู้ศรัทธาเทียมกันแน่นั้นอย่าลืมพี่น้องครับเมื่อบททดสอบที่เกิดขึ้นกับเรานึกถึงอายะนี้นึกถึงข้อคิดจากเรื่องนี้พี่น้องครับว่าร่ม มีไว้นะครับร่มมีไว้ไม่ได้ร่มไม่ได้มีไว้เพื่อยับยั้งฝน แต่ร่มมีไว้เพื่อทำให้ท่านเดินท่ามกลางสายฝนโดยไม่เปียก อีหม่านศรัทธาที่เรามีอยู่มีไว้ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีบททดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้หมายความแบบนั้นแต่บททดสอบเกิดขึ้นแน่เหมือนฟ้าจะต้องมีฝนแต่เพียงแค่อีหม่านศรัทธานั้นเปรียบเสมือนร่มครับทำให้เรานั้นสามารถที่จะเดินครับฝ่าฟันวิกฤตปัญหาอุปสรรคนั้นไปได้โดยดีรอดปลอดภัยและได้รับความดีและเหนือกว่าสิ่งที่เราได้มากกว่าร่มอีหม่านมีเหนือกว่าร่มคือ เราสามารถจะแปรเปลี่ยนครับแปรเปลี่ยนวิกฤตนะครับให้เป็นโอกาสเหมือนเมื่อวานที่เราฟังไว้ไปนะครับจากภัยพิบัติเป็นความเพิ่มพูนได้อย่างไรนั่นคือความดีงามความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบันดาลให้ผมให้ท่านอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานสิ่งดีงามนี้ให้กับเราขอให้สายฝนที่ลงมาขอให้ภัยบาลาต่างๆที่มาทั้งหมดเลยนั้น ครับได้รับการป้องกันได้รับการแก้ไขแปรเปลี่ยนครับจากวิกฤตให้เป็นโอกาสขอให้เราได้เข้าใจหลักการในข้อนี้ทุกคนครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์